สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับ จากสารพัดคำถามของคนที่ซื้อ Yololive ไปนะครับ ว่า Yololive ต่ออะไรติดบ้างนะครับ อันนี้ไม่ได้กวนตีนนะครับ แต่ว่า iPort HDMI ของ Yololive เนี่ย มันจะมีข้อจำกัดอยู่ที่พอร์ต HDMI 2 บางอันต่อติด บางอันต่อไม่ติดนะครับ iPort HDMI 1 เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะต่อติด Yololive มันสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้เยอะเลยนะครับ ก็คือเอาซอสภาพ HDMI 1 เข้าได้ 2 เข้าได้ เอาเว็บแคมเข้า USB ก็ได้นะครับ Output ออกไปเป็น HDMI ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อแลนได้นะครับ Audio in ก็ได้นะครับ เสียบชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยก็ได้นะครับ โคตรพอร์ตจำเป็นมีตรงนี้หมดเลยครับ แต่ว่าปัญหาก็คือเวลาที่คนจะเอาไปใช้นะครับ เขาก็อยากรู้ว่ามันเอาไปต่ออุปกรณ์กล้องอะไรของเขาได้บ้าง ทีนี้ที่ผมจะเอามาทดลองทำให้ดูเนี่ยคือ ไม่ถึงกับทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อหรอก แต่ว่าเอาเท่าที่ขุดแล้วก็ขอยืมมาได้นะครับ ก็คือ Actioncam ของ Sony นะครับ X3000 นะครับ Sony A6400 นะครับ ตัวเดิมของผมนะครับ Lumix G85 นะครับ GoPro Hero 7 นะครับ มีมือถือ iPhone แล้วก็มี iPad นะครับ iPad อันนี้เป็น iPad Pro นะครับ iPad Pro ตัวล่าสุดนะครับ เป็น USB Type C นะ แล้วก็โน้ตบุ๊กอีก 1 เครื่องนะครับ โน้ตบุ๊กอีก 1 เครื่อง หมดแล้ว ทีนี้โดยปกติเนี่ยคือเราจะเสียบเข้าที่ HDMI 1 เนี่ยก็คือเป็นกล้องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ผมต่อเข้ากับกล้องตัวที่ถ่ายผมอยู่ตรงนี้นะ เอาให้ดูแบบนี้เลย กดเข้าไป กดเข้าโปรเจกต์ไป ตอนนี้นะครับยังไม่มีอะไรมันจะขึ้น Searching นะครับ ผมเสียบ HDMI 1 เข้าไปก่อนนะครับ ปั๊บ ติดนะครับ ติด อันนี้เป็นภาพจากกล้อง G95 นะครับ บวกเลนส์8-18นะครับ มันก็จะกว้างหน่อย นี่กว้างเลย เห็นห้องผมทั้งห้องเลยนะครับ ฝั่งนี้นะ อ่ะ ติดเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้กล้องตัวที่ 2 เป็น G85 อีกตัวได้ไหม ผมเปิดกล้องครับ ปั๊บ แล้วเสียบเข้า HDMI 2 ปั๊บ นี่นะครับ เปิดแล้วนะครับ ติดไหม มาดูที่สวิตช์ ไม่ติดนะครับ เห็นไหมว่าไอ้ตรงนี้มันขึ้นสีดำไม่ติด ไม่ติด ไม่เจอเลข 2 นะครับ ไม่เจอเลย อย่างแรกกล้องพานา 2 ตัวใช้ไม่ได้นะครับ ผมลองหลายตัวละพานาทั้งคู่ไม่ได้นะครับ ทีนี้ HDMI 2 เนี่ยอะไรติดบ้าง อ่ะพานาอีกตัวหนึ่งไม่ติดนะ ผมถอดออก HDMI 2 นะ ปึ๊บ ต่อไปลอง GoPro นะครับ GoPro ตัวนี้เป็น Hero 7 นะครับ เปิดก่อน โอเค ติดแล้ว GoPro ติดแล้ว เสียบสาย HDMI GoPro เสียบเข้าที่ HDMI 2 ปั๊บ ภาพ มานะครับ เห็นไหมภาพตรงนี้มา ผมกดสลับนะครับที่ 2 เลข 2 ปุ๊บ เห็นไหมมาเป็นภาพจาก HDMI 2 คือใช้ได้ ไอตัวนี้ผมเคยไปใช้ไลฟ์ที่เขาค้อแล้วนะครับ ก็คือสลับภาพ แล้วก็เป็นภาพเล็กภาพใหญ่นะ เนี่ยเราสามารถกด Picture in Picture ได้เนี่ย ตัวนี้เห็นไหม Main screen เป็นภาพใหญ่นะครับ ภาพเล็กเป็นภาพ GoPro แบบนี้ก็ได้นะครับ ปุ๊บ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเอามาซ้อนกันอ่ะ หรือว่าจะไม่เอาสลับเป็นภาพกล้อง 1 กล้อง 2 ก็ได้นะครับเนี่ยจาก GoPro สรุปว่า GoPro Hero 7 นะครับต่อติดนะครับที่พอร์ต HDMI 2 ถ้าพอร์ตหนึ่งผมยืนพื้นเป็นกล้อง Pana ตัวหนึ่งไปเลยนะเป็นกล้อง G95 นะครับ HDMI 2 เนี่ยมันจะเลือกกล้องหน่อยนะครับมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ GoPro ติดไปแล้วเอาจบไปถอดทิ้งตัวต่อไปนะครับเป็น Sony A6400 นะครับ Sony A6400 พอร์ตด้านข้างนะครับก็จะมีพอร์ต Micro HDMI อยู่ตรงนี้นะครับผมก็เสียบเข้าไป ปั๊บ แล้วก็เปิดเครื่อง แปะA6400 นะครับ flip จอมาเป็นแบบนี้แล้วก็เสียบเข้าที่ HDMI 2 นะครับปั๊บ Sony นะครับตอนนี้เสียบเข้าไปนะครับภาพเป็นแบบนี้คือ Please insert video คือมันไม่ติดนะครับไม่เจอนะครับไม่เจอแต่ใน Sony เนี่ยคือมันจะพอจะมีวิธีปรับให้มันเจออยู่บ้างนะครับเราเข้ามาที่เมนูนะครับเมนูของ Sony เนี่ยเข้ามานะครับมันจะอยู่ในรูปไอ้ setting เนี่ยที่เป็นรูปลังอุปกรณ์เนี่ยนะครับแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนมาที่ตั้งค่า4นะครับหน้าตั้งค่า4แม่งดันเป็นภาษาไทยอีกแล้วเราไปเลือกตั้งค่า HDMI นะครับ ความละเอียด HDMI นะครับถ้าเกิดว่าตั้งเป็นอัตโนมัติเนี่ยปุ๊บเจอไหม ไม่เจออยู่ดีนะครับไม่เจออยู่ดีอัตโนมัติไม่เจอนะครับ เราตั้งให้เป็น 4K 1080p อันนี้เจอไหม ไม่เจอนะครับเป็น 1080p เจอไหมไม่เจอนะครับเป็น 1080i เจอนะครับเห็นไหม คือของ Sony นะครับกล้องตัวไหนถ้าเกิดว่าเสียบแล้วมันไม่เจอนะครับลองตั้งเป็น 1080i ตัวนี้ดูนะครับที่ความละเอียด HDMI นะครับแค่นั้นนะครับทีนี้มาแล้วนะครับกล้อง Sony นะครับกล้องที่2ตัวนี้เห็นไหม เป็น 1080i นะครับไม่แน่ใจว่า frame rate มันไป30 เฟรมหรือ60 เฟรมนะครับแต่ i น่าจะ30นะแต่ก็ติดแล้วนะครับสามารถสวิตช์ได้2กล้องนะครับนี่เห็นไหม เปิดกล้อง1เป็น Pana กล้อง2เป็น Sony ก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาใช้2กล้องของ Sony กับ Pana นี้ก็ระวังเรื่องสีนิดนึงสีมันจะต่างกันนะครับคือคนละค่ายสีต่างกันอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งใช้เลนส์ที่มันต่างกันโทนสีก็จะต่างอีกนะครับแล้วแต่ว่าคุณซีเรียสไหมถ้าคุณไม่ซีเรียสคุณใช้กล้อง Sony เป็นมุมกว้างกล้อง Pana เป็นเลนส์ tele หรือสลับกันก็ได้นะครับ แล้วที่เหลือก็คือเป็นวิดีโอ content ของคุณละอยากจะ manage ไงก็ได้แต่นี่คือวิธีการใช้2กล้องนะครับ Mirrorless ผมมีลองอยู่แค่นี้ส่วนถ้าเป็น Canon EOS R เคยลองแล้วได้นะครับ RP ยังไม่รู้ยังไม่เคยลองนะครับวิธีการลองคือลองเสียบดูลองเสียบต่อทีวีดูแล้วก็ลองเสียบเข้าที่พอร์ต HDMI 2 ดูถึงจะรู้นะครับอ่ะ A6400 จบไปทำได้นะครับถ้าเกิดว่าต่อครั้งแรกไม่ติด auto ไม่ติดตั้งเป็น 1080i แค่นั้นนะครับต่อไปนะครับมี Actioncam ตัวหนึ่งนะครับของ Sony นะครับไอตัวเนี้ยคือ X3000R ไอตัวนี้เป็น Actioncam เปิดนะครับกดเปิด เปิดแล้วนะครับเสียบ HDMI เข้าไป ปึ๊บ แล้วผมก็เสียบเข้าที่ HDMI 2 ปั๊บ ดูซิมาไหมมานะครับเห็นไหมมาภาพมากดให้ดูปึ๊บ แต่ว่าสีมันก็จะอมฟ้าๆนิดนึงนะอันนี้เป็นสีจากกล้อง Actioncam ของ Sony นะครับ 4K X 3000 นะครับก็มานะครับมาเหมือนกันนะครับ เห็นไหม มีกันสั่นนะเนี่ยดูภาพที่ผมเขย่ากล้อง Sony แบบนี้นะครับมุมภาพยังไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะครับกึกกึกกึกเนี่ยเห็นไหมนิ่มนิ่ม แต่ว่าสีมันจะมันดูอมฟ้าๆนะไม่รู้ว่าต้องไปปรับ white balance ที่หลังหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่ามาใช้ได้ อ่ะ กล้องหมดแล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะไป present งานเรามีภาพจาก iPhone iPad เข้าได้ไหมนะครับ HDMI 2 จะเอาภาพจาก iPhone เข้านะครับ iPhone เนี่ยเราก็ต้องใช้พอร์ต Lightning to HDMI นะครับนี่ตัวนี้นี่คือพอร์ต Lightning to HDMI นะครับเข้า Lightning ทางหนึ่งออกเป็น HDMI ทางหนึ่ง เสียบเข้าไป โป๊ะ แล้วผมก็เสียบ HDMI เข้าไปนะครับ ปั๊บ แล้วปลายสายก็มาเสียบเข้าที่ HDMI 2 ปึ๊บ โอเคทีนี้ภาพมานะภาพมาเห็นไหมภาพมา กดไปที่ พอร์ต2นะครับเห็นไหมภาพมา แต่ว่ามันก็จะเป็นแนวตั้งนะครับคือถ้าภาพจากมือถือมามันจะเป็นแนวตั้งนะครับแต่ว่าเวลาทำ Picture in Picture เนี่ยคุณก็จะทำง่ายหน่อยเพราะว่า ภาพมันก็จะ เนี่ยคุณ ง่ายไหมว่าเนี่ยมันก็มีขอบดำอ่ะแล้วตัดขอบออกไปไม่ได้ด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเอา main screen นะครับเป็นพวก เป็น HDMI 2เนี่ยปุ๊บแล้วก็ sub screen เนี่ยเป็นกล้องหลัก มันก็สามารถหดภาพหน้าจอของคุณไปไว้มุมไอ้ขอบดำได้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้เลยผมก็เปิดคลิปไปแต่อย่าลืมนะครับถ้าเกิดเปิดคลิปนะครับจาก YouTube เนี่ยมันจะเป็นแนวนอนนะสมมุติผมเปิดไป สักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับแบบนี้ถ้าผมตั้งเป็นแนวนอนนะครับปุ๊บมันก็จะเป็นแนวนอนเห็นไหมถ้าผมหมุนจอเป็นแนวตั้งไอ้ภาพที่ออกไปมันก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ ก็ใช้กันง่ายๆแบบนี้ก็คือภาพจาก iPhone เนี่ยเอาไปใช้ได้นะครับถ้าเกิดมีคลิปอะไรอยากจะให้เปิดมีภาพอะไรที่ถ่ายมาแล้วก็อยากจะให้ดูนะครับก็เปิดวนดูไป นี่ภาพล่าสุด นี่เห็นไหม วิดีโอ ประมาณนี้สรุปว่า iPhone ต่อได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับต่อไป iPad นะครับ iPad Pro ทีนี้ผมต่อสายนะครับโดย iPad Pro ตัวนี้นะมันเป็นตัวใหม่ล่าสุดใช่ไหมพอร์ตของ iPad Pro ตัวนี้มันก็เลยจะเป็น USB Type C นะครับเห็นไหมเป็น USB Type C นะนี่ iPad Pro นะครับปี 2019 ปีที่แล้วนี่เองนะครับผมก็เอาสายแปลงนะครับสายแปลงตัวนี้สายแปลงตัวนี้นะเป็นสายแปลงเก่าของผมนะครับเป็น USB Type C to HDMI นะครับใช้ได้นะครับอันนี้ของอะไรอะของ Ugreen นะครับราคาไม่แพงนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมีการรับส่งข้อมูลที่ช้าอะไรหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับใช้ของ Apple ก็ได้ของแท้ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทไอตัวนั้นอาจจะสามารถเสียบไปชาร์จไปด้วยได้ไอตัวนี้ไม่มีสายชาร์จนะมีแค่ต่อออกไปเฉยๆนะครับถ้าคุณใช้นานไปซื้อของแท้ได้นะครับก็คือผมก็เสียบเข้าไปเลยที่ Type C ที่ตูดของ iPad ปั๊บ ผมเสียบสาย HDMI ที่สายแปลงนะครับปั๊บเสียบเข้าพอร์ต HDMI 2 ครับปั๊บ มาดูที่สวิตช์สิ มาไหม มานะครับมานี่อยู่นี่ HDMI 2 นะครับมานี่ปุ๊บ ทีนี้ผมจะเลื่อนจออะไรไปไอ้หน้าจอของ iPad มันก็จะขยับนะครับแต่ว่า iPad เนี่ยอย่าลืมนะครับมันเป็นอัตราส่วนที่มันไม่ใช่ 16:9 นะครับดังนั้นถ้าเกิดเต็มจอมันก็คือจะมีขอบดำเนี่ยขอบดำอย่างนี้เลย ถ้าเกิดเป็นแนวตั้ง เป็นไง ปุ๊บขอบดำด้านข้างก็จะเยอะขึ้นนะครับดังนั้นถ้าจะทำ Picture in Picture หรือว่าทำกรอบเล็กกรอบใหญ่ก็วัดขนาดดีๆนะครับ ประมาณนี้ทีนี้เวลาลองเราเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเขาทำมันก็คือเราจะเอาภาพ main screen เป็น iPad แล้วก็เอาภาพเราเป็นภาพเล็กนะครับ main screen เป็น iPad ก็ได้ปุ๊บภาพเราเป็นภาพเล็กนะครับมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นแนวตั้งนะครับแล้วเราถือแบบนี้นะครับผมสามารถใช้ปากกานะครับปากกาปุ๊บ Autodesk นะครับกดบวกมาแล้วผมก็นั่งวาดรูป อธิบายคุยงาน เนี่ยขึ้นมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ Asayhi .com มันก็จะขึ้นมาเราจะสอนอะไรในนี้ก็ทำไปนะครับก็จัดเอาใช้ได้สรุปว่า iPad ต่อติดนะครับสุดท้ายนะครับเป็นโน้ตบุ๊กนะครับสมมุติว่าเรามีโน้ตบุ๊กที่เราเปิด Presentation หรือว่าเปิด คลิปตัวอย่างใน YouTube เปิดวิดีโอเปิดเพลงอะไรก็ตามนะครับเวลาเอาภาพเข้า Yololive ก็คือง่ายมาก สาย HDMI จากตรงโน้ตบุ๊กเลยคือโน้ตบุ๊กมันจะมีพอร์ต HDMI อยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่นะครับก็เอาใช้พอร์ตนี้แหละเอาออกไปผมก็เสียบ HDMI เข้าไป นะครับโชะอันนี้ PS42 นะครับแล้วผมก็เสียบเข้าที่ HDMI 2 ปั๊บ ขึ้นไหมขึ้นนะครับขึ้นมาเหมือนกันนี่เห็นไหมปุ๊บนี่ เป็นภาพของคลิปที่ผมกำลังรีวิว GoPro Hero 8 อยู่ก็ขึ้น คุณสามารถตัดสวิตช์ไปภาพผมแล้วก็ภาพที่หน้าจอโน้ตบุ๊กได้เลย นี่หน้าจอโน้ตบุ๊กเป็นแบบนี้เห็นไหม ก็เป็นหน้า Windows ปกตินั่นแหละ ก็เรียกว่าใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ Full Screen ก็เต็ม Full Screen ตามปกติ นี่ สวิตช์ ทำ Picture in Picture สิ Main Screen เป็นโน้ตบุ๊ก Sub Screen Sub Picture เป็นภาพจาก HDMI นะครับเราเอาภาพไว้มุมขวา หรือเอาภาพไว้มุมซ้ายก็ได้นะครับ แค่นี้แล้ววิธีสลับสกรีนนะครับผมเคยสอนไปแล้วใน Yololive นะครับวิธีสลับสกรีนถ้าเกิดว่ามันซ้อนอยู่แบบนี้เวลาสลับสกรีนคือคุณ double tap ไป2ทีนะครับคือติ๊กติ๊กไป2ที ติ๊กติ๊กมันก็จะสลับภาพเล็กภาพใหญ่แค่นั้นนะครับง่ายมาก เผื่อว่าคุณอยากพูดแล้วก็ปล่อยให้สไลด์มันเล่นอะไรของมันไปกดติ๊กติ๊กแค่นี้ หมดแล้วนะครับ สรุปว่า Yololive เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่เน้นสะดวกนะครับ คุณภาพไม่ได้ดีเท่าการไลฟ์ด้วยคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กแต่ว่าคุณก็จะประหยัดเรื่องของในสายรุงรังอะไร แล้วก็มันเอาไปพกพาข้างนอกได้ เอาไปติดหัวกล้องข้างบนได้ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อคือครบครันนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi แต่ผมแนะนำถ้าเกิดว่าใครไปในสถานที่ที่สามารถหาสายแลนได้ เอาสายแลนเสียบเข้าที่พอร์ตแลนด้านบนนี้เลย เสถียรสุดนะครับ ทีนี้พอเอาภาพเข้าอะไรได้แบบนี้ปุ๊บคุณก็สามารถไปไลฟ์ได้แล้วนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะเอามาจากกล้องอะไรไป manage กันเอาเองนะครับ ทีนี้กล้องตัวอื่นที่ผมไม่ได้ลองครับ อาจจะมีฟูจิบ้างแคนนอนบ้างไอ้กล้อง compact นู่นนี่นั่นบ้าง ไม่รู้นะครับว่าตัวไหนได้ไม่ได้เพราะว่าพอร์ต HDMI 2 ตัวนี้มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ ที่สำคัญก็คือเราจะต้องลองดูลองเสียบดูนะครับ ถ้าใครซื้อไปแล้วก็แค่ลองดูนะครับ ถ้ามันไม่ติดก็คือไม่ติดนะครับ ดังนั้นจำเอาว่าผมทำให้ดูเนี่ยตัวไหนใช้ได้จำไปติ๊กถูกตัวนี้ใช้ได้ ตัวไหนไม่ได้ลองให้ดูก็คือไม่รู้นะครับ ไม่รู้ต้องลองไปเสียบเองแค่นั้นเองนะครับโอเค คลิปวันนี้ก็เดี๋ยวขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ตอบคำถามนะครับว่า Yololive เสียบอะไรไปได้บ้าง สำหรับผมเพียงเท่านี้หรือถือว่าเพียงพอสำหรับการไปไลฟ์นอกสถานที่ข้างนอกละ ถ้าคุณภาพภาพมันไม่ได้สูงอะไรมาก แต่ว่าผมใช้กล้อง 2 กล้องที่ผมไปไลฟ์ที่เขาค้อคือใช้แค่ GoPro ตัวหนึ่งแล้วก็ Yololive อีกตัวหนึ่งแล้วก็ใช้กล้อง G85 G95 ตัวหนึ่ง สัญญาณเน็ต Wi-Fi ของร้านช่วงที่ไม่มีคนอยู่เนี่ยก็ไลฟ์ได้แล้วนะครับ ไปย้อนดูกันได้นะครับ ตอนนั้นผมไปไลฟ์ที่เขาค้อสวยมาก GoPro เป็นมุมกว้าง Yololive ก็มาจับหน้าเราแค่นั้นเอง อ่ะจบไม่ลงนะครับ ผมลืมไป ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะต่อไอ้ทั้งหมดเนี้ยให้มันติด ผมก็มีอีก solution หนึ่งนะครับ คือคุณเอาทั้งหมดเนี้ย4กล้องเนี้ย1 2 3 4 นะครับ ต่อเข้า switcher แล้วปล่อยออกมาเส้นเดียวเข้า YOLO นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู switcher ตัวที่ผมใช้นะครับ ยกตัวอย่างเป็น Device Well นะครับ ตัวนี้ 7105 นะครับ ตัวนี้รีวิวไปแล้วนะครับ ไปย้อนดูกันได้ คือด้านหลังของ switcher เนี่ยก็คือจะสามารถใส่ HDMI ได้ 4 ตัวเลยนะครับ แล้วมันก็จะ output ไปมอนิเตอร์ไป stream ไปไลฟ์ที่ไหนก็ได้นะครับ เส้นหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ผมเสียบ HDMI 1 นะครับ เป็นกล้อง A64 นะครับปั๊บ ส่วนกล้องตัวที่ 2 นะครับ เป็น Actioncam ของ Sony นะครับ เสียบเข้าไปครับปื๊ดตัวที่ 3 นะครับ G85 นะครับ เสียบเข้าไป ปั๊บ แล้วตัวสุดท้ายนะครับ HDMI 4 นะครับ ผมให้เป็น GoPro นะครับ เสียบ GoPro เข้าไป ปั๊บ จากนั้นนะครับไอพอร์ต PGM out เนี่ย PGM out ก็คือ line out นะครับ ผมบอกไปแล้วนะครับไอเนี่ยเราจะเอาเข้า Yololive ที่ HDMI 2 นะครับ เดี๋ยวผมถอดไอ้นี่ออกมาก่อนปึ๊บ HDMI 2 มา ปึ๊บ ผมเสียบ PGM output นะครับ PGM output ปั๊บ แล้วก็ปลายสายนะครับ ผมเสียบ HDMI 2 นะครับ ปั๊บ ไม่ติดนะครับ ไม่ติด ไม่ติด ผมเดาว่าตอนนี้ไอ้ switcher ตัวนี้มันปล่อยมาเป็น 1080p 60 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นตัว 1080i ดูนะครับ ซึ่งวิธีเปลี่ยนเนี่ยก็คือเนี่ยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนเป็น 1080i ดูนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้สกรีนที่ 2 นี่จะติดหรือเปล่านะครับ ลองเปลี่ยนดูนะ resolution FF1 ปึ๊บ เป็น 1080p 50 ยังไม่ได้ปึ๊บ 1080p 60 1080i 60 มาแล้วครับมาแล้วเห็นไหม ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น 1080i 60 นะครับแสดงว่า iPort HDMI 2 เนี่ยมันรับเป็นแบบ 1080i 1080p ไม่ได้ตอนนี้เข้าตัด4กล้องเนี่ยเข้าหมดเลยนะครับเข้าหมดเลยเนี่ยคือถ้าเกิดว่าตัวนี้ฝั่งขวาเป็น output นะครับผมสวิตช์กล้อง1คือ A6400 ปึ๊บกล้อง2คือ Actioncam ตัวนี้คือของ Sony X3000 นะครับกล้อง3คือ IG85 ตัวนี้ ส่วนกล้อง4คือ GoPro ตัวนี้GoPro นะครับ ทีนี้พอวิธีการใช้นะครับ HDMI 1เนี่ยมันติดอยู่แล้วนะครับพอมันติดอยู่แล้วเนี่ยสมมุติผมตัดไป HDMI 2 นะครับปุ๊บ ผมก็ไปควบคุมที่ตัว Switcher เลยครับอ่ะกล้อง1กล้อง2กล้อง3กล้อง4คือได้ครบทุกอันจบเรียกว่ามาหมดอะดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ YOLO ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแก้ปัญหาไอ้ HDMI 2 ที่มันติดไม่ติดออกไปนะครับคือเอา Switcher มาใช้นะครับตัวนี้ผมแนะนำ Device Well Gen 105 นะครับคุ้มตัวนี้ราคา 13,000 มั้งซื้อเพิ่มมาคุณต่อซอสได้อีก4ซอสแล้วคุณก็เปลี่ยนเป็น 1080i จะเป็น30 เฟรมหรือ60 เฟรมก็ได้นะครับทีนี้จะต่อกี่กล้องกี่ซอสเข้าได้หมดแล้วก็ iPad ผมเคยรีวิวไอ้ตัวนี้ไปแล้วนะไอ้ตัว Gen 105 เนี่ย iPad ก็ต่อเข้าได้นะครับ iPhone ก็ต่อเข้าได้ดังนั้นนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคิดว่ามันน่าสนใจ ลองดูผมประกอบให้ดูหมดแล้วนะ เท่านี้แหละจบจริงๆแล้วสวัสดีครับ